ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กันในเกม Minecraft โคตรมอดของเรา EP ที่ 5 แล้วจะเป็น EP สุดท้ายแล้ว ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วยังไม่ถึง10 ไม่ถึง10 EP แต่ว่าผมอยากเล่นต่อนะเอาจริงๆอะผมอะอยากเล่นแต่ว่าเรื่อย ด้วยคุณภาพต่างๆของคอมพิวเตอร์ของผมนะ มันแบบ มันแหลกอะ มันแหลกอะ กว่าจะเปิดเกมได้กว่าจะอะไรได้อะผมพยายามจะเล่นแบบให้มันมีความสุขเว้ยแต่ว่าอาการหน่วงอาการกระตุกของมอดที่มันมากโขแบบเนี้ย ผมจะต้องปิดซีรีส์นี้จริงๆว่ะ ไปเจอกันในซีรีส์ใหม่นะทุกคน ไปเจอกันในซีรีส์ใหม่นะ นี่ครับแค่เปิดหน้ามันยังค้างเลยเว้ย เปิดหน้ามันยังค้างอ่ะ ก็ถือว่าเป็นการจบซีรีส์แบบรวดเร็วทันใจเลยนะ จบแบบเร็วๆเลย ผมอยากทำอะไรให้มันมีคุณภาพ แบบ อยากให้มันลื่นอ่ะรอให้มันลื่นก่อนเดี๋ยวค่อยโคจรกลับมาพบกันเว้ยไอ้มอดพวกเนี้ย แต่ตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นลื่นนะแต่เนี่ยไปสภาพจะมีการค้างกระตุกครับเพราะจำนวนมอดที่เยอะมากนะครับผมจำนวนมอดที่มันเยอะมากโอเค เพื่อเป็นการปิดซีรีส์ดูอะ ผมมาหน้าเนี้ย ยังเกือบค้างอะเพื่อเป็นการปิดซีรีส์นะครับผมก็จะพยายามหาอาวุธเทพมาสู้เลยแล้วกัน อาวุธเทพมาสู้เลยแล้วกันนะ อะไรมองวะเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย ผมเกราะโอ้เกราะ ขอเกราะหน่อยเกราะแม่งเท่มากมอดเนี้ย เนี่ยผมอยากเล่นนะดู จูชุดเกราะ ไม่เท่ได้เยี่ยงไร โอ้อยากเล่นจริงๆนะมอดเนี้ยแต่ว่ามันแบบปืนอะไรวะ ว้าว เฮ้ยอะไร วู้ วงแหวน โอ้ โอ้โอ้ตายหาหมดเลย โอเคผมก็จะพยายามหาบอสสักตัวหนึ่ง บอสสักตัวหนึ่งมาสู้ดีกว่า บอส ใช่บอสไหม มึงเป็นบอสได้ก็เฮียแล้ว มึงเป็นบอสได้ก็เฮียแล้ว เฮ้ยมีโล่ด้วยเว้ย เฮ้ย เฮียแม่งโคตรเท่ โคตรเท่เนี่ยผมอยากเล่นนะมอดเนี้ย มันนี่คืออยากเล่นมาก แต่มันด้วยปัญหาเรื่องอาการแหลกเว้ยทุกคน อาการแหลก ตัวอะไร เสกไม่ได้เลยฮะ อาการแหลกอย่างเดียวเลย มันทำให้ผมเล่นอ่ะไม่สนุกเว้ย มันเล่นไม่สนุกก็คือแบบเราก็ต้องนะ ลาจากกับมอดนี้ไป ผมหาบอสอยู่ บอสสักตัวนึงเป็นการปิดท้ายซีรีส์อย่างสวยงาม บอสอยู่ไหนวะ บอสสักตัวผมอยากได้บอสสักตัว เลือด150เลยเหรอ นายเลือด150เลยเหรอ โหปืนกูตีไม่เข้าไอ้บ้า โห พลัง กูตีมันไม่เข้าอ่ะกูตีมันไม่เข้า ด้วยพลังแห่งพระอาทิตย์ กูขอลงทันมึง เรียบร้อยไปดิเกาะเยอะเหรอเกาะเยอะเกาะเยอะเหรอ ปืนยิงใส่ บอส มันไม่ใช่บอสอะ คือขออนุญาตฆ่ามันทิ้งนะฮะ เราใส่ตัวตีด้านหลังมันหนึ่งจะ damage แรงใช่ไหม ตายไป หาบอสไม่เจอเลยว่ะ อยากจะบอสสักตัวเนื้อมาสู้กับผมอย่างสมน้ำสมเนื้อ มีไหมครับนี่อะไร น่ารักเชีย น่ารักเชีย อุ้ย อ๋อน่าจะโหด อุ้ยพายุ สุดโหด พายุสุดโหด โอ้ยบอสอยู่ไหนวะ เราตัดแป๊บนึงนะหาบอสก่อนผมว่าผมได้แล้วว่ะ ไดโนเสาร์โครงกระดูกอียิปต์เลือด450ผมว่าผมไหว ผมว่าผมไหว คือใช้โล่แล้วมันจะใช้ skill ดาบไม่ได้ด้วยนะ ไม่เป็นไรครับ มึงมาเลยดิ โอ้ คือดับเบิลทองมึงมา มึงมาเลยดิบอกเลย มาฟาดมาโอ้เสียงดังมาก ปัง โอ้ยพลังแห่งดวงอาทิตย์ โอ้ยขยับไม่ได้ เฮ้ยใช้ skill อะไรไม่ได้เลยครับ โอ้ยโดนดูดโดนดูด โดนดูด เสียงดังอะ เสียงดังมาก เสียงดังมาก เฮ้ยโดนดูดเฮ้ย ยิงปืนยิงปืนใส่กินกินกินไม่ได้กูโดนดูด เฮ้ย บอสมึงมานี่ กู ว่าขึ้นใจไปเอาของ เออเกิดไปเลย ของเทศมา โอ้โอ้ผมเจ็บมาก ผมเจ็บมาก ผมยิงปืนไม่ได้ผมยิงปืนไม่ได้ พลังดาบแห่งดวงอาทิตย์ ยิง ไม่ต้องห้ามถือโล่อะ ห้ามถือโล่อะนี่อะไรวะ โอ้เฮ้ยกูเอามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไม่รู้แหละ RPG พลังแห่ง ดวงอาทิตย์ โอ้โอ้แหลกมาก กินก่อน ตายแล้วเหรอ ฮะ มึงตายหรือมึงอยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล อ๋อมันยังไม่ตายอ๋อ มันยังไม่ตายแต่มันแค่ย้ายที่มันย้ายที่เหรอมึงย้าย ไปหลด มึงย้ายที่เหรอมึงย้ายหนีกูไปไหนเฮ้ย ปืนอ้าวยังไม่ถึง มึงย้ายหนีกูไปไหนกูเอานี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่คริสเอ็นคริสตันเชี่ยอะไรเนี่ย เลือดมึงครึ่งนึงแล้วเฮ้ยบอสมันกากกว่าหรือเราโหดเกินไปวะ มาเลยดิ อย่าสู้ในน้ำดิ อย่าสู้ในน้ำดิคริสตัล เอ้า ผมไม่ถึงเลยวะ มันหนีผมอ่ะ มันหนีผมไปในน้ำผมโดน control โดน control โดน control control ผิดพลาดครับ control ผิดพลาดเราไม่กลัว control ผิดพลาดเราไม่กลัว มาดิ มาหน่อยดิ กูเข้าใกล้ไม่ได้เลย ยิงไป คริสตัล ว่ายน้ำถอยหลัง ว่ายน้ำหนีก่อน จังหวะเนี้ย แน่จริงก็มาบนบกกูดิ มันไม่กล้าสู้กับผมบนบกว่ะ มึงชาร์จพลัง แห่งโอ้ไม่โดน เฮ้ยโดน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 กูก็โดนด้วย กินอยู่ปะเนี่ย โอ้ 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 โอ้เจ็บเจ็บเจ็บมาก โดนดูด คริสตัล ยิงปืน พลัง แห่ง ดวงอาทิตย์ อ้อ ผมโดนมึน โอ้ บอสเหรอ ปืนคริสตัล ไอ้บอสอียิปต์หนีไปไหน อย่าตะโกน อย่าตะโกน โอ้ยขยับไม่ได้ขยับไม่ได้ พลัง อุกกาบาตดวงอาทิตย์เจอ โดน ต่อเนื่อง ต่อเนื่องไป ปืนยิงคริสตัลเยอะ เยอะ อย่าตะโกนกูกลัว มาเลย เออ เออ พลัง แห่ง ดวงอาทิตย์เจ้ ก็เจ็บคอเลย ได้อะไรมา อ๋อได้ของพวกนี้นี่หว่า เราได้ไอ้ กระโหลกเล็ก โอ้เลือด150เลยเหรอ กับ โอ้พลังพายุ ไอ้หนูมึง ผิดตัวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 มึงโหดกว่าแม่มึงอีกเฮ้ย เฮ้ยมึงโหดกว่าแม่มึงอีกไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มึงโหดกว่าแม่มึงอีกเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงโหดกว่าแม่มึงอีกนะตัวไหมเนี่ย โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรากันด้วยนะขอจบซีรีส์แต่อย่างเป็นทางการก็ตอนนี้แหละ ผมว่าในอนาคตถ้าผมมีคอมดีๆสักเครื่องนึงนะ ผมได้กลับมาเล่นซีรีส์นี้ต่อแน่เพราะว่าชุดเกราะอะไรมันเท่มากเลยครับผมเนี่ยดูความเท่ของชุดเกราะสิ แต่สู้บอสครั้งนี้ผมไม่แหลกเลยว่ะ ไม่อยากปิดเหมือนกันนะแต่ว่า ขอโทษนะครับ เพราะความแหลกเท่านั้นเลยเราเลยไม่ได้เห็นซีรีส์กันต่อไปแล้วบ๊ายบายบุยบุย